พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ ลักษณะของผู้มีปัญญาก็รู้จักหน้าที่ของตน อะไรไม่ใช่หน้าที่ของตน ทำเฉพาะหน้าที่ของตนซึ่งไม่ใช่หน้าที่ก็อย่าไปทำมัน ไอ้คนโง่ก็จะเอาทำหน้าที่ที่ไม่ใช่ของของตัวเองแล้วก็หน้าที่ของตัวเองจริงๆก็ไปทิ้ง หน้าที่ของเราคืออะไรก็ดูแลสภาพจิตใจของเรา ให้ใจของเราดี ให้ใจของเรามั่นคง เราจึงมีการภาวนาอบรมจิตใจให้อยู่กับลมหายใจเข้าออกแต่งลมเป็นที่สบายของเรา ให้ใจของเราได้มีที่พัก จะได้วางภาระทั้งหลาย ดูแลตัวเอง ท่านเทียบเหมือนกับมีดที่เราลับ ไม่ใช่ว่าจะใช้ตลอดเวลาแต่ใช้ใช้ใช้ไม่ได้ลับและไม่ได้ไม่ได้ดูแลเดี๋ยวมีดมันจะเทื่อ ท่านจะใช้ทำงานขยันทำงานแต่มันเทื่อ ไม่ได้ผลเท่าเท่าที่ควร ลองรู้จักพัก ลับมีดให้คม อาบน้ำมันไม่ให้สนิมขึ้น แล้วก็เก็บไว้ให้ดี พอถึงเวลาที่จะลองใช้ออกมามันก็ฉับเดียวก็ขาด ในใจที่คมมันก็ดีกว่ากันใช้ใช้กำลังน้อย แต่ได้ผล ไม่ผลมาก เพราะฉะนั้นต้องพยายามหาเวลาที่จะพักทุกวันทุกวันทุกวัน ให้วางภาระทั้งหลาย นี่เรียกว่าเป็นผู้รับผิดชอบ ก็ถ้าหากว่าเราได้ความสุขที่แท้จริงอยู่ภายใน เรื่องอะไรที่จะออกไปรบกวนชาวบ้านเขา ไอ้คนที่ไม่มีความสุขภายในนั่นน่ะ คนที่ไม่รับผิดชอบ ไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ทำตามหน้าที่ของตัวเอง ก็เลยสร้างภาระให้คนอื่นเขาบ้าง นี่เมื่อใจของเราเยือกเย็นอยู่ภายในสบายอยู่ภายใน พอคิดจะทำอะไรที่มัน เป็นอกุศลมันก็ขี้เกียจทำ จะทำทำไม ของดีเรามีอยู่แล้วเรื่องอะไรจะไปทิ้งเราไป วิ่งไปตามของที่ไม่ดี ให้คิดอย่างนี้ เราจะอยู่ในโลก ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นมันขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราชัดในเรื่องนี้ เราก็ดูแลเรื่องของเราให้ดี ถ้าดูแลเรื่องของตัวเองให้ดี ก็เรียกว่ามันก็ช่วยคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเอาแต่ตัวรอด เราก็นึกถึงความดีของเขาบ้าง แต่ว่าก็สำคัญ ทำความดีของเราให้มันมั่นคง และความดีนั้นมันจะค่อยขยายตัวออกไปเอง